ฮัลโหล ตอนนี้เรากำลังไปขึ้นเรือนะคะ บริษัทที่เรามาด้วยก็คือเกาะล้านสมายอันนี้เร็ว นี่เราจะไปขึ้นเรือสปีดโบ๊ทเหมาลำไปตกปลาตกหมึกกลางทะเล แล้วดูว่าจะได้ อะไรบ้างในวันนี้ ติดตามมา จะบอกว่าที่เรือนะคะ เราได้จองกุ้งมังกรไว้ด้วยก็คือ lobster นั่นเอง แล้วก็ ตกอะไรได้ที่ทริปของเราก็คือเขามีบริการทำฟรีบนเรือก็หมายความว่ามีโชยุวาซาบิน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็เขาทำให้บนเรือเลยจ้า แล้วเราก็ได้หมึกตัวแรกแล้วนะคะสำหรับทริปนี้ตกกันแค่อยู่ประมาณไม่ถึง10 นาทีถึงปะ ไม่ถึง ไม่ถึง10 นาทีเองมาดูแล้วดูแล้วดิ้นดุกดักดุกดักอยู่เลยสงสาร ได้แล้วนะคะนี่คือตัวแรก mission complete แล้วค่ะสำหรับทริปนี้ได้หมึกตกเองจากทะเลสดๆเป็นๆเลย แล้วก็รอต่อไปเพราะยังมีเวลาอีกตั้งเยอะเราจะได้กันกี่ตัวทริปนี้รอดูเลย เนี่ยใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวทะเลหรือว่าตกหมึกเกาะล้าน นี่คือหมึกจริงๆ เป็นๆขึ้นจากทะเลจะเป็นอย่างนี้ ขึ้นมาแล้วมันก็จะดีดปุบปับปุบปับ โอ้ ดูนะคะ นี่เราให้ดูหมึกกันชัดๆ น้องมองหน้า แต่นี่คือน้องสิ้นชีพแล้วนะคะ สิ้นชีพไปแล้ว ตัวก็มีแบบว่าสีฟ้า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 ดูดิเท่เลย นี่คือได้สักพักแล้วนะคะ อันนี้คือเพิ่งมา อันนี้ตัวหนึ่ง
อันนี้ยังไม่ตายเพิ่งตกขึ้นมาเนี่ยยังขยับอยู่
นี่ที่เราตกได้ นี่คืออาหารเย็นอันโอชะ เอ็นหอยจอบ ปลาที่เขาคือตกได้นะคะปลาหมึกนี้ของเราซึ่งตกได้ด้วยทริปเราเองแต่นี้ว่าพี่เรือเขาไปตกมาก่อนอันนี้คือในส่วนของปลากับเอ็นหอยจอบนะจ๊ะ
Okay.
ไปเราไปดูกุ้งมังกรที่เขาให้กับเรือนะคะ ก็คือทริปละ1ตัวตัวใหญ่มากเร็วเร็ว ดู
ขอดูหน่อย
นี่เลย กุ้งมังกร ตัวมันเริ่มเลย นี่ นี่เรากำลังจะ นั่งเรือเข้า ฝั่งเพื่อที่จะเล่นน้ำที่ชายหาดนะคะ บรรยากาศกำลังดีเลย
มุก เขาผูกเชือกไว้
เพราะว่าอยู่เมื่อกี้ต้องไปมันไม่ไปพายตั้งนาน พายเชือกให้หน่อย เสียงฟังเสียง หอมมากตอนนี้ เนี่ย นี่คือมื้อเย็นของเรา บนเรือเกาะล้านสมัยนี่เลยดูมีอะไรบ้างเยอะแยะไปหมดเลยอันนี้เป็นหมึกที่เราตกได้เมื่อกี้หมึกซาชิมิเห็นป่ะหมึกสดเลยนะคะ ว้าวเชฟเรือเราคือทำอาหารเก่งมากสวยมากอันนี้ก็เอาไป burn ไอตัวเล็กๆเมื่อกี้ที่เราทำนะคะนี่อันนี้เป็น ปลาสีขนค่ะ ปลาสีขนแล้วก็เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ปลา
ข้างปาน
ข้างปานข้างปานแหมอันนี้นี่สีขนสีขนเนื้อมันจะหนึบหนึบเราชอบกินมากเลยนี่สีขนตัวใหญ่นะวันนี้ แล้วเขาก็มีเอ็นหอยจอบอันนี้เขาเอามาคือพี่เรือเนี่ยแหละค่ะเขาก็ไปตกมาคือสดๆเลยแล้วเขาก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ด และวาซาบิให้ด้วย แหมเราต้องกินกันบนเรือเนี่ยแหละขอตะเกียบหน่อย
Okay.
นี่ กินนี้ก่อนเลย แย่งโอ้โห ดูดิเนี่ย ลองจิ้มอะไรเดีย น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วกันนะ โอ้ยทำไมเนื้อมันหนุบหนับอย่างนี้เอาหลุดละเอาอันหนึ่งละกัน เร็ว น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากอะ น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมาก เรามากินอันนี้ ใครที่ดูอยู่น้ำลายไหลใช่ไหม สุดยอดอะค่ะ ยืบยืบยืบ ดีมากเลยอะดีกว่าที่เคยไปอีกอะ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ดีของสดทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราตกได้แล้วก็ทางที่เขาเตรียมให้ด้วยเรือทุกลำก็จะได้ตัว กุ้งมังกร1ตัวเกาะล้านสมายมาเหอะโคตรคุ้มอะ ตอนนี้นะคะก็ประมาณ6 โมงกว่าพระอาทิตย์ก็เพิ่งตกดินแล้วก็เพิ่งกินข้าวกัน ไม่ใช่ข้าวดิเป็นซาซิมิ เป็นโอมากาเสะกลางทะเลเกาะล้านเลยแหละ by เกาะล้านสมายเขาทำดีมากคือซาซิมิสดทุกอย่างเมนูดีมากเลยนะคะ มาทริปนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนตั้งแต่ต้องมากับเกาะล้านสมายเท่านั้น เชื่อภมรเถอะ